สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก มาให้ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ ได้ รับชมเกี่ยวกับ เหรียญแปลก ไม่ได้ รับซื้อ ช่องสมาคม ชาแนล มีแต่ขาย คลิปนี้ก็มีเหรียญชนิดห้าบาท เป็นเหรียญแปลก แปลกแบบไหนอย่างไร ก็ไปรับชมพร้อมกัน เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปดู แปลกแบบไหน ก็มาดูด้านหน้า นะครับ เราก็มีอุปกรณ์ ช่วย ในการดูเหรียญแปลก นะครับ ก็เป็นกล้อง ส่องพระ มาส่องความแปลกให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ความแปลกนะครับ ก็อยู่ที่ตรง พอสำเภา คำว่าภูมิ นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตดู เหรียญอื่นๆก็ได้ นะครับ มีแบบนี้ไหม แต่ทางช่องของเราได้สังเกตมา เป็นร้อยเป็นพันเหรียญ นะครับ ก็พบเจอ เหรียญเดียว ชนิดห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด เป็น เหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กของรัชกาลที่เก้าชนิดเก้าเหลี่ยม ห้าบาท นะครับ นี่ก็คือข้อมูล ที่ทางช่องของเราค้นพบ และนำมาให้ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ได้ รับชมความแปลกของเหรียญซึ่งเป็นเหรียญที่ ถือว่า เป็นเหรียญแปลกที่ไม่มี ช่องไหนนำมาทำคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมเลย ให้ เอฟ ซี ได้รับรู้เลย ก็คือ เหรียญนี้จะมี ความแปลกเกี่ยวกับ ความผิดพลาด ในการผลิต ไม่รู้ว่ามีราคาหรือไม่ สำหรับราคาซื้อขาย สำหรับความนิยมก็มีหรือไม่ ก็ยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ ก็นำมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมเท่านั้นเอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ